สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับผมโกก๋วนนะครับ ในวันนี้ผมจะเริ่มต้น ที่จะนำทุกท่านนะครับเข้าสู่มังกรวิถี นั่นคือผมจะพาท่านไปพบกับคำสอนของลูกหลานจีน ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าอารยธรรมจีนนะครับมีมาร่วม ห้าพัน ปี ลองคิดดูครับระยะเวลาเป็น ห้าพัน ปีอารยธรรมมันจะไหลมาได้ยังไง มันจะอาศัยอะไรเป็นจุดเชื่อมโยงในการไหลนั้นเป็นโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ไหลมาจนถึงปัจจุบัน และจีนกำลังจะพังงาดขึ้นเป็น เจ้าโลกนี้ สิ่งเหล่านั้นคืออะไรที่เป็นแกนกลางแกนหลักของอารยธรรม หลักคำสอนครับ เพราะจีนเนี่ยจะมีอริยปราชญ์มีปราชญ์ ที่จะเป็นผู้ทรงความรู้ผู้รู้แล้วก็เสนอแนวคิดแล้วก็สอนแล้วก็ถูกปลูกฝังมาในสังคมเนี่ย ยาวนาน ยกตัวอย่างเช่นเหลาจื่อ เหลาจื่อนี่เขาจะเขียนคัมภีร์เต๋าเต็กเกงนะครับหรือว่าเต้าเต๋อจิงแปดสิบเอ็ดบท หลักใหญ่ๆก็คือ เน้นย้ำในการให้อยู่อย่างสอดคล้องกลมกลืนและประสานกับธรรมชาติไม่ต่อต้านแข็งขืนขัดขวางหรือว่าอหังการต่อธรรมชาติเพราะเขาบอกว่า น้ำ มันแปรเปลี่ยนตามสภาวะ ของภาชนะที่มันอาศัยอยู่ มันอยู่ในขวดมันเป็นขวดมันอยู่ในแก้วในจอกมันเป็นจอก มันอยู่ในไหมันเป็นไหมันอยู่ในโอ่งมันเป็นโอ่งมันอยู่ในกามันเป็นกามันอยู่ในถังมันก็เป็นถัง มันแปรเปลี่ยนตามสภาพของภาชนะที่มันอาศัยอยู่แต่อย่างหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนคือสภาวะของความเป็นน้ำมันไม่สูญเสียความเป็นน้ำเลยน้ำยังเป็นน้ำอยู่แต่ว่ามันไหลตามธรรมชาติมันมันมันยอมที่จะแปรเปลี่ยนตัวเองตามภาชนะที่มันอยู่มันจึงไม่สูญเสียความเป็นน้ำนี่ครับหลักคิดง่ายๆก่อนของเต๋านะ แล้วก็มีหลักคิดของขงจื่อขงจื่อจะสอนเรื่องจริยธรรมเรื่องนิติธรรม เรื่องของจารีตประเพณีการอยู่รวมกัน อย่างนี้ครับแต่ว่า อันนั้นคือหลัก แต่ตอนนี้เรามาดูว่าจีนเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าจีนเนี่ยเคยอ่อนแอที่สุดจนถูกเรียกเป็นขี้โรคแห่งเอเชียเพราะอะไรครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ย เอาฝิ่นมามอมแมมมอมอมอมไม่มอมแมมเอามามอมชาวจีนชาวจีนติดฝิ่นงอมแงม ผมใช้ศัพท์ผิดว่ามอมแมมจริงแล้วงอมแงมครับ แล้วก็ อ่อนแอมากและต่างชาติแปดชาติก็เข้ามามารุมมาตุ้ม มาย่ำยี มาทำลาย แล้วก็ กดขี่ข่มเหง ต้องมา ให้จีนเนี่ย ยกเกาะอังกฤษให้เช่า อะไรพวกนี้ครับซึ่งท่านไปหาอ่านได้ในประวัติศาสตร์ แม้แต่มีสวนสัตว์เนี่ยหรือหรือว่าสวนสาธารณะที่ฝรั่งสร้างเนี่ยก็จะเขียนเลยว่าห้ามสุนัขกับคนจีนเข้าดูถูกอย่างยิ่งเลยแต่ทำไมคนจีนจึงสามารถที่จะพังอาจขึ้นมาได้วันนี้ เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนผมมีอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง คนเขียนชื่ออาวินชอฟเลอร์ เขาเป็นนักประวัติศาสตร์อนาคตเขาทำนายไว้ว่าอีกไม่นาน จีนจะพังอาจขึ้นมา หนังสือที่เขาเขียนชื่อ Megatrend Asia เขาบอกว่าจีนจะพังอาจขึ้นมาเนี่ยผมอ่านไว้นานแล้วแต่ผมอ่านผมจับสาระหลักๆได้อย่างหนึ่งเขาบอกว่าทั้งนี้เป็นเพราะว่า จีนมี Enterprise ทั่วโลก Enterprise ของจีนนั้นก็คือพวกชาวจีนที่อพยพออกไปอยู่ต่างประเทศ ต่างๆซึ่งการอพยพของจีนเนี่ยที่ออกไปอยู่ต่างที่ประเทศต่างๆเนี่ยจีนเหล่านั้นเรียกตัวเองว่าหัวเฉียว นะครับ หัวเฉียว หัวเฉียว หัวตัวนี้มาจากหัวเสี้ย หัวเสี้ยนี่คือชาวชาวจีนเรียกตัวเองว่าหัวเสี้ยแล้วก็ เรียกง่ายๆว่าหัวหัวเหรินแต่เฉียวตัวนี้ ท่านดูเฉียวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็อ่านว่าเฉียวเหมือนกันแต่ว่าใช้มู่จื้อผางคือใช้ใช้ไม้เป็นองค์ประกอบ ถ้าใช้ไม้เป็นองค์ประกอบเฉียวตัวนี้แปลว่า สะพานสะพานใช้ทำอะไรครับใช้ในการข้าม นี่ ส่วนนี้เป็นน้ำแล้วก็ต้องมีสะพาน ทอดให้คนเดินข้ามไปได้พอเปลี่ยนจากไม้นะครับหมูมู่จื้อผางเป็นเหรินจื้อผางเนี่ย ก็แพงตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าผู้ข้าม พ้นผู้ข้ามอะไรครับข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามไปไหนครับข้ามไปต่างถิ่นแล้วใครเป็นผู้ข้ามพวกหัวเสี้ยก็คือหัวเอาเฉียวมาประกอบเป็นหัวเฉียวเพราะพวกหัวเฉียวตัวนี้จึงแปลว่าจีนพ้นทะเล หมายถึงชาวจีนที่ข้ามไปแล้ว พอข้ามไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่ามีลูกมีหลานเนี่ย ลูกหลานจีนนั้นเขาจะเรียกว่าหัวอี้ เขาจะเรียกว่าหัวอี้หมายถึงลูกหลานจีน ท่านทราบไหมครับว่าอาวินชอปเลอร์บอกว่าพวกหัวเฉียวหัวเอี้ยเนี่ยพวกลูกหลานที่ว่ามาจากจีนเนี่ย ต่อให้มาอยู่กี่รุ่นแล้วก็ตามซึ่งจะกลายเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆแล้วได้สัญชาติชัดเจนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ลืมที่จะคิดว่าตัวเองเนี่ยยังคือพวกหัวเสี้ย ยังไม่ลืมกำพืชตัวเองว่าตัวเองนี่มีเลือดมังกร เพราะแนวคิดประเพณีรูปแบบของการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ต่างกันเลยกับพวกจีนที่ไหนที่ไหนที่ไหนก็คือมีความเป็นจีนที่เหมือนกันนี่คือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ คนเหล่านี้ตอนออกจากประเทศจีนเนี่ยออกด้วยความแร้นแค้นออกด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลกลางของจีนเนี่ยไม่เคยดูแลคนเหล่านี้เลยนะ คนเหล่านี้ไปอยู่ประเทศไหนจะถูกรังแกข่มเหงอย่างไรเนี่ย แผ่นดินจีนเนี่ย ต้าลู่เนี่ย ไม่ได้ ไป support หรือไปดูแลเลยพวกนี้ครับต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวเอง และพังงาดขึ้นมาในกลุ่มประเทศต่างๆแล้วก็จะมีพวก ไชน่าทาวน์ก็คือพวกสังคมจีนมีจีนอยู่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 แล้วกลุ่มรวมกลุ่มกัน แต่อย่างไรก็ตามมันมีความแปลกว่าพวกเหล่านี้ยังจงรักภักดีต่อความเป็นจีน จงรักภักดีต่อความเป็นจีนนะฮะผมไม่ได้ว่าจงรักภักดีต่อประเทศจีน แต่จงรักภักดีต่ออารยธรรมต่อความเป็นจีนต่อรากเหง้าของตัวเอง นี่ คือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าแล้วรากเหง้าอะไรอ่ะที่มันทำให้ประเทศจีนหรือว่าสังคมจีนเนี่ยมันยังยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยสิ่งไหนกัน ท่านต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าสิ่งนั้นไม่ดีพอ ไม่มีคุณค่าพอสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นไฟไหม้ฟาง สูญหายไปในที่สุดแป๊บเดียวแต่ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นความดีที่เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงใต้ปฐพีเนี่ย ต้นไม้นั้นโค่นล้มยากมาก ความเป็นจีนก็เหมือนกัน นะครับวันนี้เราจึงมาบอกว่าแล้ววิถีของมังกรเนี่ย ที่คนจีนเขาสอนกันเนี่ยสอนเรื่องอะไรบ้างทั้งเหลาจือทั้งขงจือทั้งใครต่อใครวันนี้ผมจะยก ซูฝ่ามามาเอ่อเขียนซูฝ่าเนี่ยจะยกมาคำหนึ่ง และนี่คือบาทฐานแรก ที่ทำให้จีนมีวันนี้ลูกหลานจีนทุกคนต้องมีสิ่งนี้ถ้าใครไม่มีสิ่งนี้จะเป็นที่รังเกียจ แล้วก็หาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ยาก สิ่งนั้นคือคำนี้ครับ ไปซั่นเซี่ยวเหวยเซียน ไป ซ่าน เซี่ยว เหวย เซียน ไปแปลว่าร้อยไปเนี่ย ไปนี่แปลว่าไปสั้นสั้นตัวนี้แปลว่า ความดีแปลว่าคุณความดีกุศลบุญกุศลที่จะทำเซี่ยวตัวนี้แปลว่ากตัญญู หวีเซียนตัวนี้แปลว่าอยู่ข้างหน้ามาก่อนเซียนตัวนี้แปลว่าก่อนมาก่อนมาก่อนอย่างอื่นถ้าพูดถึงคุณความดีในร้อยคุณความดีแล้วเนี่ยกตัญญูอยู่หน้าสุดพูดง่ายมาก่อนเพื่อน ป่ายสั้นเซี่ยวหวยเซียน กตัญญูเนี่ยในร้อยความดีกตัญญูอยู่หน้าสุด คนคนจีนให้ความสำคัญต่อ ความกตัญญูมาก ซึ่งแม้แต่หลักสอนของพุทธศาสนาเขาก็จะบอกว่าพระเจ้าตรัสว่า กตัญญูกตเวทิตาเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ก็ใช่สิครับเพราะว่ากตัญญูเนี่ยถ้าหากว่ากับผู้ที่มีพระคุณเนี่ยเรายังไม่กตัญญูแล้วสาอะไรกับคนทั่วไปที่เราจะกตัญญู ที่เราจะดีด้วย เพราะกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยกตัญญูแปลว่ารู้คุณ กตเวทิตาแปลว่าตอบแทนคุณเพราะฉะนั้นกตัญญูเหมือนศักยภาพที่อยู่ข้างในใจรู้อยู่ แต่กตเวทิตาเหมือนกับจลภาวะจลภาพที่ต้องกระทำออก ต้อง take action ตัวนี้เนี่ยต้องกระทำว่ากตเวทิตาอย่างไรเช่นกับพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูต้องดูแลต้องเอาใจใส่อย่างเงี้ย แต่รู้คุณอยู่รู้อยู่รักอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำพูดเหล่านี้นะครับ กตัญญูกตเวทิตาเนี่ย หรือว่าเสี้ยวตัวเนี้ย ถ้าหากเราจะบอกว่าแล้วเราควรจะมีกตัญญูต่อใครก่อนเพื่อน คนจีนก็จะให้ฟู่หมู่ พ่อกับแม่ครับ ฟู่หมู่ เขาบอกว่าฟู่เอินองค์ตัวนี้แปลว่า แปลว่าพระคุณพระคุณของพ่อนั่นนะฟู่เอินหยู ซานต้งซานจง จงตัวนี้ว่าหนัก เพราะพระคุณของพ่อหนักปานภูผา หมายถึงว่าโอ้โหยิ่งใหญ่และหนักมากเนี่ย หมู่อ้ายอ้ายแปลว่าความรักความรักของแม่เนี่ย ซื่อซื่อเนี่ยประหนึ่ง ไห่เซิน ไห่ตัวนี้แปลว่ามหามหาแปลว่าทะเลหรือแปลว่าทะเลกว้างนะครับเซินตัวนี้แปลว่าลึก คือรักของแม่นี่ลึกกว่าทะเล ยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นสองคำนี้ครับคิดดูว่าเราเป็นลูกเนี่ย เราจะทำอย่างไร นะครับ ท่านทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเสี้ยวเนี่ยมันไม่ใช่กตัญญูต่อพ่อแม่อย่างเดียวนะ กตัญญูต่อผู้รู้คุณต่อผู้มีพระคุณแม้แต่ต่อแผ่นดินอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเหมือนกับฮักฮุยที่จงรักภักดีต่อแผ่นดินซ้อง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาพูดถึงพ่อแม่เนี่ยนะฮะในในวรรณกรรมจีนเนี่ยหรือว่าในเรื่องราวของจีนเนี่ย มีถึงยี่สิบสี่คนที่เป็นสุดยอดของความกตัญญูเขาเรียกว่าเออสื่อซื่อเซี่ยว หมายถึงว่ายี่สิบสี่กตัญญูเนี่ยยอดกตัญญูเลย มีอยู่คนนะครับที่ผมอยากจะมายกตัวอย่างเล่าให้ท่านฟังผมว่าท่านก็รู้จัก อยู่ในสามก๊ก ตอนที่ขงเบ้งอาสาเล่าปีไปงอกก๊กนะฮะเพื่อที่จะไปเจรจาความ กับคณะของซุนกวน ให้มาร่วมกันเพื่อจะรบกับโจโฉตอนที่โจโฉตราทัพลงมาข้างล่าง แล้วตรงนี้ครับคือที่มาของศึก ของศึกเอ่อเรียกว่า ศึกผาแดงครับศึกผาแดงศึกผาแดงนะครับก็คือซื่อปี้จั่น นะครับชื่อปี้จั่น เอ่อตอนนั้นลกเจ๊กเนี่ยก็ทำงานกับซุนกวนเนี่ยก็จะอยู่ในฐานะที่ที่เป็นผู้มีสติปัญญาก็จะมาคุยกับของของเบ้งก็ก็โต้ตอบวาจากันแต่พอพูดเสร็จของเบ้งแทนที่จะตอบทันทีเขาบอกอ๋อท่านนี่หรือคือลกเจ๊กซึ่งตอนเป็นเด็กได้ขโมยส้มไปให้มารดา นะครับลกเจ๊กตัวเนี้ยลกเจ๊กนี่คือลกเจ๊กเขาแซ่ลกนะฮะแซ่เดียวกับลกเล็กเสี่ยวหงนะแซ่ลกนี่ก็คืออาจเป็นฮกเกี้ยนฮะถ้าอ่านเป็นจีนกลางลู่ เจ๊กตัวนี้ก็คือจีนะครับลู่จีลกเจ๊กลกเจ๊กตัวเนี้ยเขาตอนอายุหกขวบเขาได้มีโอกาสที่จะไปในงานเลี้ยงของอ้วนสุดนะครับอ้วนสุดหยวนสู้ เลี้ยงในอ้วนอ้วนอ้วนสุดนะฮะ แล้วเขาก็มารดาเขาไม่ค่อยสบายอยู่ เขาได้ กินส้ม ไปกับอาไปกับเจ๊กเขา ตอนยังเด็กตอนอายุหกขวบ เด็กอายุหกขวบนะฮะ ไปแล้วก็ตอนที่ได้ทานส้มในงานเลี้ยง นึกถึงแม่ฮะว่าแม่ชอบกินส้มนี้มากเสื้อเขาจะหนักใหญ่กว้างอย่างเนี้ยเขาเอาส้มสองลูกนะแอบไว้ในใต้แขนเสื้อเนี่ยแล้วนั่งอยู่อย่างนี้ นะครับเพื่อที่จะขโมยส้มนั้นไปให้มารดา ด้วยความรักแม่นะฮะเด็กอายุหกขวบเนี่ย แต่ตอนนั้นพอจะกลับเนี่ยอาเจกเขาก็เลยพาลกเจ๊กเนี่ยไปลาอ้วนสุดแต่ตอนลาอ้วนสุดต้องคำนับต้องโค้งเนี่ยทำจ้วอีอย่างเงี้ย ส้มมันก็หล่นลงมาสองลูกอ้วนสุดก็เลยบอกอ้าวเราเลี้ยงแล้วนี่เจ้าเด็กน้อยเจ้าหนูน้อย ทำไมถึงต้องขโมยกลับไปบ้านอีกล่ะ เขาคุกเข่าบอกเลยอ้วนสุดเลยว่า ท่านอ้วนสุด เป็นเพราะว่ามารดาของข้าพเจ้าเนี่ย ชอบส้มนี้มากแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสกิน ก็เชื่อว่าท่านต้องเมตตาให้ส้มสองลูกนี้เนี่ยเท่ากับท่านได้เลี้ยงแขกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะ ดูที่ความช่างเจรจาของเขาว่าเอาไปให้แม่เนี่ยก็เท่ากับว่าอ้วนสุดได้เลี้ยงแขกเพิ่มหนึ่งคนเท่ากับเมตตาของท่านอ้วนสุดนี่ก็แผ่กว้างออกไปอีกอ้วนสุดชอบใจมากให้ทหารจัดส้มใส่กระเช้า นะครับส่งให้แม่เขาถึงบ้านเลย นี่คือกตัญญูเด็กหกขวบแล้วเราเนี่ยครับต้องมาเช็คดูเขาถึงบอกกันว่า ต่อให้เอาเนื้อมังกรเนี่ยไปเซ่นที่หน้าโลงศพตอนที่พ่อแม่เสียเนี่ย ไหนเลยจะสู้ข้าวต้มหยาบๆสักถ้วยหนึ่งตอนที่พ่อแม่ยังอยู่ นะครับเพราะในเรื่องของกตัญญูเนี่ยจึงเป็นหัวใจมากแล้วก็พอเขาถูกปลูกฝังอย่างนั้นเนี่ยแม้แต่เด็กอายุหกขวบยังสำนึกรู้ขนาดนั้นเนี่ย แล้วเราตอนนี้อายุเท่าไหร่ เราได้ดูแลพ่อแม่เราดีแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าเราไม่ดูแลพ่อแม่เราให้ดีนะ ใครเขาจะมาเชื่อถือเราใครเขาจะมาดีด้วยเราผมเวลาจะคบใครเนี่ยผมจะต้องเช็คดูคนนี้กตัญญูเปล่า ถ้าไม่กตัญญูเนี่ยกับพ่อแม่เขาเองเขายังไม่ดีแล้วคุณจะเชื่อได้ยังไงเขาจะดีกับคุณ พ่อแม่ที่ว่าอุ้มท้อง เลี้ยงดูมาก็ยังไม่ดีด้วยแล้วคุณเป็นใครที่จะดีเขานิดหนึ่งหรือว่าผลประโยชน์ร่วมนิดเดียวมันจะไม่จะดีได้ตลอด เพราะ นอกจากกตัญญูที่จะเป็นจุดเริ่มของความดีทั้งหลายแล้วเนี่ยก็จะเป็นเกราะกำบังให้คุณเป็นเครื่องมือให้คุณที่จะยืนหยัดอยู่ในสังคมได้ อย่างดีเลยเพราะว่า ความกตัญญูนั้นเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็จะเป็นที่ที่สรรเสริญของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะครับนี่คือบาทวิถีแรกของ การดำเนินไปของชีวิตของลูกหลานจีนหรือว่ามังกรวิถี ป๋ายสั้นป๋ายสั้น เสี่ยว หวี เซียน แล้วผมจะค่อยๆนำเรื่องราวของวิถีมังกรมาคุยเรื่อยๆนะครับวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องความกตัญญู คลิปหน้าเราเจอกันครับ สวัสดีครับ